ยถือความฝันเอิ้นไปกินข้าวนำสักวัน คำอ้ายเว้า เอามาอ้างเพื่อหาทางย่างปล่อยมือกัน อ้ายฮู้บ่ ว่าความคิดนั้น ใจน้องบ่เคยมี
เดี๋ยวรอฟังเนื้อเบสนะ
ฮักคือฮัก สู้ซอยกันบ่เคยย้านสักนาที ก่อนสิเว้าแนวนี้คือบ่ถามจัก คำ น้องเคยเว้าบ่ ว่าน้องอยากมีชีวิตติดหรูอยู่แพงผู้ใดน้อมา เปลี่ยนแปลงความคิดอ้ายให้ท้อให้ทางบ่มีกะสร้างบ่มักกะหาขอแค่มีอ้ายอยู่นะ มื้ออื่นสิเป็นจั่งใดก็ตามน้องบ่ได้ต้องการอิหยัง ตำบักหุ่ง ต้มมาม่า
ลูกเบสมาเป็นลูกนะครับ
นึ่งปลาลวกผักจ้ำแจ่ว
10 นิ้วนะครับ Carano X
แค่อิ่มท้อง
งบคันนี้จบพร้อมชุดไฟด้วยนะครับจบที่
ก็มีแฮงแล้วกินง่ายอยู่ง่ายคือหยัง
26,500 บาทนะครับก็ ใครสนใจนะครับ อยากได้งาน clean ๆเรียบๆแบบนี้นะครับกับเครื่องเสียง
จับมือกัน สู้กันไป
ละเอียดใสๆไว้ฟังนะครับก็
เฮ็ดใจใหญ่ๆทอสาน
สอบถามได้ครับผม
ฮู้แน่บ่
เดี๋ยวคลิปหน้านะผมไปอัดเป็นเพลงแนว dance แนวเล่นสดให้ชมนะครับ
คือน้ำใจ หยัง ทีหลังอย่าว่าเอาแบบนี้
โอเคครับขอบคุณครับ
หากคือ